เกือบเกือบหมดแผง
เอาแล้วครับพี่น้องเกิดอาการสงสัยบางสิ่งบางอย่างอันยิ่งใหญ่แล้ว นะครับตอนนี้ตอนนี้ครูครูน้อยอยู่อ่ามาเยี่ยมกองถ่ายเดอะซีรีส์นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ สิว่าโรงไทยกับแม่นนี่แม่นยังอยู่ข้างข้างโดมเพิ่นนะครับกลางทุ่งนา มาแล้วก็เกิดอาการรู้สึกว่ามามันบริษัทน้ำอัดลมหรือจังได นะครับเพิ่น ชะเต็มมีแต่ฝา เครื่องดื่มเป๊ปซี่โคลา เป๊ปซี่โคลา อืมมีแต่อันเดียว มีแต่อันเดียว ย่างไปหม้องใดก็มีแต่อันเดียว ตายซื่อๆโรงงานเป๊ปซี่มาบ่หึมีรถเขาเจ้ามาขวางนำหมู่นี่ หึ รถขวางบ่ มันคือสิมาหลายแต่อยู่ทุ่งอยู่ท่าแท้ ฝาเป๊ปซี่โคลาน้ำอัดลม เนี่ย อืมก็ต้องให้ถามรถ คันนี้เบิ่งว่าไปไสน่ะ ไปไสล่ะแม่ค้าไปไสล่ะนี่ หึ แม่ค้าลูกชิ้นไปไส
แม่ค่ะไปใช้บ่ลุง
เอ้าก็
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ลักเอาซะเปียงแล้ว ไปขุดคา โอ้มันต้องต้นตอมาจากนี่แท้แน่นอนเด้อนี่เด้อ ต้นตอนี่แหม โอ้มันหลายซื่อๆนี่เด้นี่ แม่นหมดเลยพุ่น มีแต่อันเดียว มีแต่อันเดียว โอ้ ไปก่อนนี่มาผสมเครื่องดื่มชนิดใดน้อเนาะ สงสัยแล้วเด้บัดนี้ รถขายเครื่องดื่มกองถ่ายน้ำใน
บ่ได้ขายได้พ่อเอ้ย
ฮะ
สวัสดิการครับผมสวัสดิการกองถ่ายมินิซีรีส์ครับ
สวัสดิการกองถ่าย
ครับสวัสดิการกองถ่ายครับมินิซีรีส์
คือบ่มีผู้บอกครูน้อย
เอา
ครูน้อย
ก็บอกอยู่
ครูน้อยคิดว่าได้ซื้อเด้ครูน้อยเล็งอยู่เดี๋ยวนี้
เบอร์ กินได้ครับผมสวัสดิการกองถ่าย
ติ
ทานได้ครับผมจากวอตโจนะครับผม
โอ้จากวัดโจติ
ครับผมจากวอตโจสวัสดิการ
เอามันดีมันดีปานนี้ติกองไทย
ครับผมนี่แหละจะมีประจำ
ข้าวน้ำซ้ำปลามีประจำติ
ครับผมมีเที่ยงเย็นแล้วแรกเซนนี่ก็
เที่ยงเย็น
กินข้าวอยู่บ้าน
โอ้ยมื้อนี้ก็ต้องกินแลงนำอีกแล้วนี่
ได้ครับผมเชิญเลย
โอ
บ้านใหญ่ สวัส้ดิการผมไม่ได้ขายอันพูดขายผมอันนี้ฟรีครับ
เอาเอาเอา อันอันใบก้อนนั่นเอามาผสมอิหยัง
<laughs> ใบกดออกมาถามทางซื้อยันหมดคืน
โอ้
ยันไปเหยียบคุยหมดก็เลยต้องเอามาไว้นะครับ <laughs> มันเป็นการติดรถไว้
ที่ อืม เอาได้ได้ได้รับผิดชอบแผนก
เด็ก ทุกอย่างครับผม
อันทุกอย่าง
เปิดเอิญใส่ก็ต้องลุก
รายได้เดือนละหลายแสนนะได้ยินข่าว
เอา มันก็ธรรมดา
จื่อครูน้อยได้บ่นี่
จื่อได้ครับจื่อได้ <laughs> จื่อได้จื่อได้
ว่าสิอำบ่ให้รู้จักซั้นว่าสิปลอม
โอ๊ยบ่รู้จักหยังรู้จักมาแต่พ่อใหญ่ยาวพู้นแหม
ว่าสิปลอมตัวมาก็ปลอมบ่ได้
สิมาปลอมหยังรู้จักตั้งแต่มื้อแรกพู้นมาตั้งแต่โควิดพู้นแหม
ปลอมบ่ ว่าสิปลอมมาไปอบรมว่าหั้นก็ปลอมตัวไปเขาเจ้าก็รู้จักเบิด
เออ บ่บ่บ่ บ่ โอ๊ย เรามันสลักหลังไว้อยู่แล้ว หันหลังปึ๊บเขาเห็นปั๊บเลยแหมว่าเป็นไผนะ
อือ
นี่ล่ะ
ปลอมตัวไปอบรมหลักสูตรโซเชียลนำเพิ่นว่าหั้นน่ะ
ครับผมดีใจนำ
บ่แม่นปลอมธรรมดาเดะ
หมั่นเฮ็ดหมั่นทำเอา
จ้างเงินเจ้าของไปปลอมตัว จ้างปลอมตัวไปพู้นเดะพู้นน่ะ ยังว่า ยังมีผู้จำได้อีกอยู่
โอ๊ย เรามันสลักหลังแหม
ถูกจับยัดอีก
ก็
ถูกจับยัดให้เป็นประธานพะนะ
ครับ นั่นแหละดีแล้วเพิ่น
ถูกหักคอแหม
ถ้า บ่แม่นเดะ ถ้าเพิ่นเบิ่งแล้วว่าถ้าเพิ่นบ่ไว้ใจอีหลี
ฮะ
ถ้าเพิ่นบ่นั่นอีหลี เพิ่นก็บ่ให้ขึ้นมาทางหน้าเดะ
อืม
คือจั่งครูสอนนักเรียนเรานี่แหละ
อืม
คันว่าเพิ่นบ่ไว้ใจบ่อิหยังอีหลีนั่น
อืม
ครูเลาก็บ่ให้มาเป็นหัวหน้าห้องเดะ
โอ้ โอ้โฮคือเราโอ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เราคือตอนเราเป็นนัก้เรียนเด็กน้อยแหม
อืม
คันเพิ่นว่า เออ คนนี้ได้ แต่เพิ่นจั่งเป็นหัวหน้าห้อง คือส่ำนี้ล่ะ
ส่ำนี้แม่นบ่
ครับผม คือ คือแต่น้อย เอ้า เรากลับไปแต่น้อยนี่ถามว่าเคยได้เป็นหัวหน้าห้องบ่
อ๋อ เคยได้ถือพาน เคยได้ไปซักธงบ่แม่นบ่
แม่น
อื
นั่นล่ะ เราได้เคยบ่
ม บาดใดแท้
นั่นแหละ ถ้าครูบ่ไว้ใจอีหลีบ่ได้เป็นเดะ
โอ๊ย บ่ได้คิดลึกปานนั้น เอาละเด้อว่าซั้น
<laughs> มันบ่ได้ลึกเดะนี่
ถูกหักคอคนละเด้อว่าซั้นดอก
มัน มันมันมันเป็นการกลับ ย้อนกลับคืนมาในวัยเด็กน้อยว่า เฮ้ย
อื
การที่
ม
การที่ไผสักคนสิไว้ใจเราพานำหมู่นี่
อืม
ก็ญ้อนว่าเด็กน้อยนี่ล่ะ
อืม
ครูให้เป็นหัวหน้าห้องญ้อนหยัง
บักนี้มันไคกว่าหมู่
แม่นครับ ก็อันเดียวกันเลาก็เหลียวเบิ่ง อันนี้ไคกว่าหมู่แล้ว
อั่น บักขาขึ้นบักขามน้อยกับบักส้มมอนี่ บัก บัก บักนั่นก็คือบักครูบ่ให้มันเป็นหัวหน้าแม่นบ่
แม่นครับ
ให้มันหาแนวกินมาสู่หมู่กินติ
แม่นอันนั้นคือ คือจั่งผมนี่ เลาจั่งว่า นี่พวกหาสวัสดิการคือจั่งซี้นะ ซุมไปหาซุมบ่บ่ตั้งใจเรียนคือจั่งพวกผมนี่
อืม โอ้ ติ
นี่แหละ <laughs> พวกบ่ตั้งใจเรียนนี่ เลาก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะหั้นนะ
โอ
แต่ผู้ใด ผู้ใดเพิ่น ครูผู้ใดไว้ใจแหน่
้
พอสิมอบหมายงานได้นั่นล่ะ ให้เป็นหัวหน้า
โอ้ เป็นจั่งซั้น
คือจั่งของผมน่ะครูบ่ไว้ใจ มันลอกลอกแลกแลกก็เลยได้เป็นจั่งซี้
บ่คือนักร้องเขาติ
แม่นบ่คือพวกเพิ่นดอก เพิ่นเคยเป็น
เพิ่นเพิ่น เพิ่นนักร้อง
เป็นนักร้อง
มี เพิ่นมีซิงเกิล
แม่นครับ อันนี้
เพิ่นบ่คือเก่าติ
เห็นกล้องบ่ เห็นกล้องบ่นั่น
อืม
วางก่อนเห็นกล้องบ่นั่น
เพิ่นมี เพิ่นมีซิงเกิลของเพิ่น
แม่นครับผม ดีใจนำเพิ่นนำ
บ่ต้องชวนลงทุ่งดอก มื้อนี้เราอยู่ทุ่งแล้วเนาะเงาะเนาะ
ก็มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาและโอกาส
อื
ทุกอย่างช่วงเวลาและโอกาสหมด
ม อืม
คันคือจั่งบอสโจเลาเคยเว้าเห็นบ่
มันถึงที่ถึงเวลา
แม่นครับ มัน มันท่าเวลาท่าโอกาสของแต่ละบุคคล
อืม
ก่อนที่เลามาสิมาเป็นถึงขนาดนี้นะ ขี้ตมเลาก็มุดมาแล้วเดะ ผงชูรสกิโลหนึ่งเลาก็กินมาแล้ว
อืม
ต้มปลาสิกลับไปเบิ่งต้มปลาผงชูรสกิโลหนึ่ง เด้อ <laughs> คลิปเก่าเก่าแรกแรกเมื่อแปด เจ็ดแปดปีที่แล้ว
ช่วงเราเฮ็ดแมวล่าใหม่ใหม่เดะเนาะ
ก่อนแมวล่าครับ
ก่อนแมวล่าแม่นบ่
ก่อนแมวล่าเลยครับผม แรกแรกที่เรามาเฮ็ดเลย
อื
แล้วกินต้มปลาข่อใหญ่กับพ่อใหญ่แหลมใส่ผงชูรสกิโลหนึ่ง
ม
<chuckles>
คิดพ้อตอนเรามาเฮ็ดแมวล่าแรกแรกเนาะ
ครับผมอัน
อยู่บ้านหลังเก่าเนาะ
ครับ
แรกแรกที่เรา ครูน้อยมาเฮ็ดไลฟ์สดให้
ครับ
อืม
ตั้งแต่จูดี้
ตอนนั้นครูน้อยเด้ทีมครูน้อยเดะล่ะ
แม่นครับ
ตอนนั้นก่อนสิมาเป็นหนุ่มผู้ไทย
ตั้งแต่จูดี้
อืมแต่จูดี้
<chuckles>
อินดี้สมัย
ครับผม
ไปนำกันเพิ่นไปดีแล้วล่ะอินดี้สมัย
อันนี้ก็ดีใจนำเพิ่น เพิ่นก็
ดีใจนำพ้อกันบ่อยๆอยู่
ทุก บ่แม่นทุกคนก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง
มันก็หาหาช่องทางเนาะ
ครับผมทุกคน
อืม
ทุกคนแบบ อันนี้คือ standard ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าหาตัวเอง
อืมอันไหนที่มันเอื้อกับตัวเองล่ะเอ้า
คิดว่าสิดีที่สุดน่ะ
อืม
นั่นแหละ เราคิดว่าเราดีแล้ว
อืม
เราก็เอาตรงนั้นล่ะครับ
อืมโอ้สุดยอดเลยครับ
แม่น สวัส
เศรษฐีครับพี่น้อง
สวัสดิการนะสวัสดิการ
พี่น้องครูน้อยครูน้อยคุยกับเศรษฐีเพิ่นผ้าขี้ริ้วห่อทอง อั่นไปส่งบ่นุ่งน้ำบ่อาบอยู่นำเวลาไปเวทีครับผมไปผมไปลอยเบิ่งเลาดู๋อยู่
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
แต่ว่าเบิ่งรายได้เลาพี่น้องเอ้ยซุมขี้คร้านนี่แม่นจ้างเลาหมด
แม่นครับ มัน มัน มันมัน
ฮึ
เอาตรง ๆ คือสิ่งแรกอะ เขาเอิ้นว่าหยังวะ ฐานะ
เราเคยลำบากมาก่อนจั่งซี้
ฐานะ แม่นครับ ฐานะทางการเป็นอยู่ทาง ทางสังคมเราแต่สมัยก่อนน่ะ สมัยก่อนก่อนพู้น
อืม
อะ ย้อนไปตั้งแต่เกิดมา สองหนึ่ง เนาะ
อืม
ประมาณปี สามสิบ กว่านี่ คือผมเรียน ป. ป. หนึ่ง ป. สอง เขาเนี่ย แล้วมันบ่มีแหม
อืม
คำว่าไม่มี
เข้าใจคำว่าไม่มีไหม
เออ คำว่าไม่แค่แค่นี้แหละ
ก็คือ ก็คือมันไม่มีอะ
เออ แล้วก็พ่อแม่สอนมาว่า บ่มีก็ต้องหาลูก
อืม อืม
แค่นี้ มันก็เลยถูกปลูกฝังมาจั่งซั้นว่า
หนัก หนักเอาเบาสู้
ต้องหาต้องหาครับ
อันใดเป็นเงินได้เอาโลด
เอาเบิดครับ อันใดเงิน
อืม
เงิน มันคือเงิน <chuckles>
เชื่ออยู่เชื่ออยู่
มันคือเงิน แล้วถามว่ามันมีเงินแล้วมันสบายบ่
ฮึ บ่
ปัจจุบันคือสบาย
บ่สำบายครับมันคิดนำเงินครับ
เอ้า สิไปคิดหยังก็เงินแหม ยากมาเจ้าย่างมาหาก็เงินตั่วหนิ
ย้านย้านใช้บ่เบิด
อุ๊ย
เป็นทุกข์
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันมีหม้องออก <chuckles> เชื่อ พอมันมีมา มันสิมีหม้องออก
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับรู้จักเราในนามชื่อว่าจั่งใด
มา อ่า ซอกุ้งลำเพลิน Official
ซ้อ
ซอกุ้ง
ซ้อกุ้งนะครับ
นี่แหละ
ทำท่าบ่รู้จักซื่อดอกหวาซ้อกุ้ง
คน
Official <laughs>
คนนี้คือ ด่ามาด่ากลับไม่โกง
อืมด่ามาด่ากลับไม่โกง
นี่แหละครับผม
อืมไม่ต้องกลัวกำไรขาดทุน
ยินดี ยินดีให้เข้ามาด่า แต่ถ้าตอนด่ากลับรับให้ได้
เออด่า ซ้อกุ้งซ้อกุ้ง
ครับนี่แหละครับ
ฝากแหน่เด้อ เอฟซี
อะฮะ
ซ้อกุ้งผู้ใดเบิ่งซ้อกุ้งก็มาเบิ่งให้ครูน้อยนำแหน่เด้อ
ฝาก เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งติ
หลาย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์
คน อืม
ช่อง
ครูน้อย เจ โอ วัน
ครับผม โอเค
ครับขอบคุณครับ
ได้แค่ประมาณสามถึงห้านาทีก็พอ จะไปเกิน